สวัสดีครับ Daddy's Tips นะครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการล้างแอร์คอนโดกันนะครับ การล้างแอร์คอนโดก็จะมีข้อที่เราควรต้องคำนึงถึงดังนี้นะครับ ก็คือพื้นที่ของการติดตั้งแอร์ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างแคบนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นแอร์เครื่องนี้นะครับ ช่องที่ติดตั้งก็แทบจะเท่ากับความยาวของแอร์เลยนะครับ แล้วก็ตรงช่องข้างบนก็จะเหลือที่อยู่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือพวกเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นเตียงฟูกหมอน หรือว่าเป็นโซฟาก็จะอยู่ใกล้แอร์มากๆนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนล้างแอร์เราต้องคำนึงถึงพวกนี้ด้วยนะครับ โอเค วิธีการยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำอะไรเราก็ต้องปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ โอเค ก็เหมือนปกตินะครับ แล้วก็จะมาถอดหน้ากากกันก่อน โอ้โห อันนี้ผมอาจจะขี้เกียจปัดไปหน่อยนะครับผม ปกติเห็นแต่ข้างหน้ามันยังโอเคนะครับ ข้างบนนี่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้เหมือนกันเคลอะมาก ถ้าเกิดว่าเราดูตามแผงคอยนะครับ เรียกว่าฝุ่นนี่เข้าไปตามแผงคอยเยอะมากๆเลยนะครับผม ผมก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าจริง ๆ เครื่องนี้ก็ไม่ค่อยได้เปิดนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราปลดสลักแล้วก็ค่อยๆสไลด์มันออกมา เอาฝาปิดตรงนี้ออกมา ตรงนี้จะมีสกรูอยู่ 2 ตัวนะครับผม คราวนี้ก็ในส่วนของหน้ากากนะครับ แล้วก็จับหน้ากากแล้วเราก็ขยับมันนิดนึง ต่อไปก็จะเป็นชุดควบคุมรีโมทแล้วก็ชุดควบคุมมอเตอร์บานสวิงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆถอด connector ออกมา ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าสายไฟที่มันวิ่งจากมอเตอร์บานสวิงจะเป็นสายสีดำกับสีแดงพวกนี้ เราก็จะผลักมันออกมาได้แบบนี้ คราวนี้ข้างในเราจะเห็นเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ เราก็จะใช้มือดันเข้าไปอย่างนี้ เพื่อเป็นการถอดท่อน้ำทิ้งออกมา มันจะมีสลักอยู่ 3 อันก็คือ ขวากลางแล้วก็ซ้าย ถ้าเกิดว่าทั้ง 3 ตัวนี้หลุดเนี่ยมันก็จะออกมาได้นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นเป็นฝุ่นๆหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ใช้เป็นประจำก็จะเห็นเป็นเมือกๆอยู่ข้างในนะครับผม ข้างในใบพัดก็ยังโอเคนะครับผม แต่ผมว่ามันต้องมีฝุ่นอยู่ข้างในเพียบแน่เลย ตรงนี้เราก็จะเห็นฝุ่นที่มันเป็นกลุ่มที่เกาะอยู่ข้างหลังคอยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มล้างกันแล้วนะครับผม ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องเอาถุงพลาสติกมา แล้วก็คลุมตรงแผงไฟก่อนนะครับผม หลังจากคลุมเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องใช้เป็นผ้าใบล้างแอร์นะครับ เราต้องดูให้แน่ใจว่าตรงขอบตรงนี้พยายามที่จะยัดเข้าไปข้างใต้แอร์ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าน้ำจะได้ไม่ไปเลอะวอลเปเปอร์นะครับผม แล้วเราอย่าลืมเอาปลายของผ้าใบล้างแอร์ไปใส่ในถังนะครับผม เราก็จะกันไม่ให้น้ำไปเลอะฝ้าเพดาน เราก็ต้องเอาเป็นแผ่น feature board เสียบเอาไว้ข้างบนหน่อย คราวนี้ขั้นตอนแรกเราก็จะเริ่มจากการฉีดด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงก่อนนะครับจำไว้นะครับผมการที่จะฉีดน้ำเข้าไปที่แผงคอยเนี่ย เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเราต้องปรับให้ประมาณไม่เกิน 80 บาร์นะครับผม พอดีว่าหัวฉีดน้ำตะกี้เป็นแบบฝักบัวนะครับ มันอาจจะไม่ได้มีแรงทะลุทะลวงมาก ผมก็เลยจะปรับเป็นหัวนี้แทนนะครับ แล้วก็ไปปรับแรงดันมาละว่าไม่เกิน 80 บาร์นะครับผม เราจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้จะแคบมากๆเลยนะครับผม คราวนี้เราก็ต้องอาศัยการเปลี่ยนหัวเอา เป็นแบบตัว V ตัว U อย่างนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าปืนปกติมันไม่น่าจะฉีดเข้าไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันสามารถไหลออกมาได้ก็แสดงว่ารางน้ำทิ้งข้างหลังยังไม่ตันนะครับ จากนั้นเราก็เอาผ้ามาผืนหนึ่งนะครับเอามาอุดเอาไว้ที่ตรงพัดลมก่อน เพื่อกันไม่ให้พัดลมหมุนนะครับผม จากนั้นเราก็ฉีดตรงที่เป็นพัดลมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเอาฝุ่นมาได้พอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็ตรงท่อน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปด้วย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะล้างให้มันลึกขึ้นอีกนิดนึงเราก็ไปซื้อพวกสเปรย์โฟมสำหรับล้างแอร์มานะครับผม แล้วก็ฉีดใส่ตรงพัดลมด้วยนะครับ หลังจากที่เราฉีดไปแล้วเราก็รอประมาณ 10 นาทีนะครับผม หรือว่าเราสังเกตว่าโฟมตรงนี้มันหายไปหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาล้างกันทีหนึ่งนะครับผม ระหว่างที่รอเราก็มาล้างพวกส่วนประกอบก่อนนะครับสำหรับถาดน้ำทิ้งเราก็ต้องระวังตรงมอเตอร์บานสวิงตรงนี้อย่าให้โดนน้ำนะครับ แล้วเราก็ดูตรงท่อน้ำทิ้งตรงนี้ว่ามันตันหรือเปล่าด้วยนะครับสำหรับตัวฟิลเตอร์เราก็ถอดฟิลเตอร์ที่มันเป็นกรองฝุ่นละเอียด แล้วเราก็ฉีดน้ำย้อนจากข้างในไปข้างนอกนะครับกรองฝุ่นละเอียดนะครับ จริงๆเขาไม่ให้ล้างน้ำนะครับ แล้วก็ปัดๆเอาแล้วกัน แต่ถ้าล้างไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เป่าให้มันแห้ง ตอนนี้โฟมมันหายไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาฉีดน้ำล้างมันอีกรอบหนึ่ง เราควรต้องทำให้แน่ใจว่าเราล้างโฟมออกมาทั้งหมดนะครับ ถ้าระหว่างที่เราฉีดเราไม่เห็นโฟมถูกล้างออกมาแล้ว แสดงว่าโอเคนะครับผม อันนี้เป็นรอบที่เราล้างด้วยโฟมนะครับ สิ่งสกปรกนี่ก็ยังออกมาเพียบเลยนะครับ จากตรงนี้เราอาจจะรอสัก 8 ชั่วโมงก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเรามีเครื่องเป่าลมแบบนี้เราก็จะเป่าไปเลยนะครับผมมันก็จะแห้งเร็วขึ้น จุดสำคัญก็คือว่าเวลาที่เราเป่าลมเนี่ยเราอยากให้พัดลมมันหมุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผ้าที่เรากันพัดลมเอาไว้เรายังต้องใส่อยู่นะครับผม ถ้าเกิดว่าพัดลมหมุนเร็วเนี่ยมันอาจจะทำให้แผงวงจรของแอร์เสียได้นะครับ ตรงท่อน้ำทิ้งเราอาจจะเป่าอัดเข้าไปด้วยนะครับผมจะได้ไล่ความชื้นออกไปนะครับ หลังจากที่เราเป่าแห้งแล้วนะครับ แล้วก็ถอดออกมาเลยพวกนี้ สำหรับแอร์ตัวนอกเนี่ยมันก็จะอยู่สูงหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ปีนก็ต้องระวังให้ดีนะครับผม เราก็จะถอดหน้ากากมันออกมาก่อน อันนี้ก็จะเป็นประแจเบอร์ 10 นะครับ แต่ว่าให้เราหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับผม มันจะต่างกับน็อตทั่วไปนะครับ เราก็เอาถุงพลาสติกห่อตรงมอเตอร์เอาไว้นะครับ การล้างแอร์ตัวนอกหรือว่าคอยล์ร้อนนะครับ ก็จะช่วยให้แอร์ของเราเย็นเร็วขึ้นด้วยนะครับผม เพราะว่าแผงคอยล์ก็จะช่วยถ่ายเทความร้อนได้ดีขึ้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่มีฝุ่นมาจับนะครับ แล้วเราก็ถือโอกาสล้างฝุ่นออกจากพวกพัดลมด้วยนะครับผม หลังจากที่เราล้างแล้วเราก็เป่าลมให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ตอนใส่ก็หมุนทวนเข็มนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นพอประมาณก็พอนะครับผม ในขั้นตอนประกอบแล้วก็เหมือนกับทำย้อนกลับเท่านั้นเองนะครับผมโดยที่ใส่รางน้ำทิ้งก่อน แล้วก็เอาท่อน้ำทิ้งเสียบเข้าไปนะครับ แล้วเราก็มาจัดการตรงสายไฟ นะครับผม จากนั้นเราก็ใส่หน้ากากเข้าไปนะครับ จากที่ผมบอกตอนต้นนะครับผมว่าแอร์คอนโดเขาก็จะอยู่ในที่ที่เป็นพื้นที่ที่แคบหน่อยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงว่าตอนที่เราล้างน้ำที่สกปรกเนี่ยมันอาจจะกระเด็นออกมารอบๆได้นะครับผม โดยเฉพาะตรงฝ้าเพดานตรงนี้ เพราะว่าแอร์จะอยู่ชิดกับฝ้าเพดานมากๆเลย โอเค แล้วก็มาเปิดเบรกเกอร์นะครับ คราวนี้มาลองดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เปิดมาสักพักแล้วนะครับผม พวกกลิ่นอับที่มันเคยมีอยู่ตอนก่อนหน้านะครับผม ตอนนี้หายไปหมดแล้วนะครับ สรุปสำหรับการล้างแอร์คอนโดนะครับผม แล้วก็ต้องพยายามที่จะกันไม่ให้พวกน้ำที่เราล้างไปกระเด็นเปื้อนไปตรงจุดต่างๆนะครับผม โดยเฉพาะตรงฝ้า แล้วก็พวกวอลเปเปอร์ต่างๆนะครับผม แล้วก็ตรงจุดที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ อย่างเช่นโซฟาหรือว่าเป็นเตียงนะครับผม ก็หาผ้าคลุมเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำได้ตามนี้เราก็จะเก็บงานได้ง่ายมากๆนะครับผมสำหรับการล้างแอร์ตัวนอกที่ข้างบนคอนโดนะครับผมเราก็ต้องดูให้เราปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คอนโดก็จะอยู่กันสูงๆนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราประเมินดูแล้วว่าไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ค่อยไปหาช่างมาล้างเอานะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามในคลิปหน้าด้วยนะครับผม สวัสดีครับ